10 เทคนิคการจัดหิ้งพระให้เป็นมงคลแก่เจ้าของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง แต่ต้องรู้จักวิธีชีวิตจะรุ่งเรือง บ้านแต่ละหลังย่อมมีหิ้งพระ หรือมากกว่านั้นอาจจะมีหิ้งเทพ หิ้งรูปบรรพบุรุษและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ แต่ก็ยังพบปัญหาว่าหลายคนไม่ทราบว่าควรจัดวางตั้งหิ้งพระไว้บริเวณใดของบ้าน ถึงเหมาะสมและเป็นมงคลกับชีวิตรวมถึงอาจเผลอวางหิ้งพระผิดที่ผิดทางจนเกิดความไม่เป็นมงคลได้ รวบรวมคำแนะนำเรื่องการจัดหิ้งพระให้เหมาะสมและเป็นมงคลต่อเจ้าของบ้าน 1. หมั่นดูแลหิ้งพระให้สะอาดอยู่เสมอ
ออกไปข้างนอกสิลูก
หลายจุดในบ้านเจ้าของบ้านให้ความสำคัญ
ออกข้างนอกก่อน
แต่บางครั้งหลงลืมตำแหน่งของหิ้งพระ
ออกไปข้างนอกก่อนออกไปนั่งเล่นข้างนอกก่อน
ดังนั้นต้องหมั่นเช็ดทำความสะอาดองค์พระหรือรูปเทพเพราะหากองค์พระหรือรูปเทพมีฝุ่นจับ
อืม
เชื่อว่าจะทำให้คนในบ้านเจ็บป่วย
ออกไปนั่งเล่นข้างนอกก่อน
นอกจากนั้นควรหมั่นเปลี่ยนน้ำ ดอกไม้ในแจการบูชา เพื่อให้ชีวิตของคนในบ้านสดชื่น แจ่มใสอยู่ตลอดเวลา 2. เลือกตำแหน่งที่สงบ หิ้งพระควรตั้งอยู่ในพื้นที่ที่สงบ ไร้เสียงรบกวน จอแจ เช่นบางบ้านประดับหิ้งพระไว้บริเวณประตูเข้าออกซึ่งเป็นสัญญาณเตือนว่าคนในบ้านจะพบแต่ความวุ่นวาย 3. หิ้งพระไม่ควรติดตั้งผนังเดียวกับห้องน้ำหรือห้องครัว รวมถึงไม่ควรหันหน้าหิ้งบูชาไปตรงกับประตูห้องน้ำหรือห้องครัว เพราะจะทำให้คนในบ้านเจ็บป่วยมีเรื่องขัดแย้งหรือเงินทองรั่วไหล 4. หิ้งพระบนหลังตู้ควรสูงกว่าศีรษะ หากคุณพักอาศัยในคอนโดมิเนียม อพาร์ตเมนต์ หิ้งพระควรอยู่สูงกว่าศีรษะ เพราะมันเกี่ยวพันกับความเจริญก้าวหน้าอาชีพการงาน 5. ห้องพระคือห้องพระ ห้องพระก็คือห้องสำหรับตั้งบูชาพระ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพียงอย่างเดียว เราอย่าใช้ห้องพระไว้เก็บข้าวของชนิดอื่นๆ รวมทั้งห้องพระไม่ควรอยู่ติดกับห้องน้ำหรือมีประตูตรงกับห้องน้ำหิ้งพระไม่ควรตั้งอยู่ปลายเตียง หากไม่จำเป็นจริงๆ ไม่ควรตั้งหิ้งบูชาไว้ในห้องนอน เนื่องจากเราอาจมีกิจกรรมที่ไม่เหมาะสมต่อหน้าหิ้งพระ เช่นการเปลี่ยนเสื้อผ้า หรือการร่วมหลับนอนของคู่สามีภรรยา อีกทั้งยังไม่ควรหันหน้าหิ้งพระไปยังทิศที่เตียงตั้งอยู่ด้วย 7. ห้องรับแขกไม่ใช่ที่ตั้งของหิ้งบูชา
ออกไปข้างนอกสิลูก ออกข้างนอกก่อน
อย่างที่บอกว่าหิ้งพระควรตั้งอยู่ในห้องที่ค่อนข้างมีบรรยากาศสงบ
ออกไปข้างนอกก่อนออกไปนั่งเล่นข้างนอกก่อน
8. บนหิ้งพระควรมีองค์พระหรือองค์เทพเป็นจำนวนเลขคี่
อืม
9. หลีกเลี่ยงการตั้งหิ้งบูชาไว้ใต้คาน เพราะหมายถึงดวงชะตาของเจ้าของบ้านอาจถูกกดทับ
ออกไปนั่งเล่นข้างนอกก่อน
และมักมีเรื่องให้ปวดหัวอยู่เสมอ 10. หิ้งพระควรตั้งอยู่ในมุมที่เป็นสัดส่วน ไม่ใช่เมื่ออยู่นอกบ้านแล้วสามารถมองเห็นหิ้งพระในบ้านอย่างชัดเจน เช่นนั้นถือว่าไม่ดี นอกจากนี้ยังมีทิศต้องห้ามไม่ให้เจ้าของบ้านตั้งหิ้งพระอีกด้วย มาดูกันว่าคุณเกิดปีไหนและห้ามไม่ให้ตั้งหิ้งพระตรงไหน เจ้าของบ้านเกิดปีชวด ห้ามตั้งหิ้งพระบูชาหันหน้าไปทางทิศเหนือ เพราะจะส่งผลให้เจ้าบ้านเกิดอันตรายจนอาจถึงขั้นเสียชีวิต เจ้าของบ้านเกิดปีฉลู ห้ามตั้งหิ้งพระบูชาหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ จะส่งผลให้เจ้าบ้านเกิดการเจ็บป่วยอย่างกระทันหัน เจ้าของบ้านเกิดปีขาน ห้ามตั้งหิ้งพระบูชาหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ส่งผลให้ผู้หญิงและสมาชิกในครอบครัวเกิดอันตราย เจ้าของบ้านเกิดปีเถาะ ห้ามตั้งหิ้งพระบูชาไปทางทิศตะวันออก จะส่งผลให้เกิดความสูญเสียคนในบ้านจะเสียชีวิต เจ้าของบ้านเกิดปีมะโรง ห้ามตั้งหิ้งพระบูชาหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะส่งผลให้คนในบ้านเกิดการเสียหายทั้งชายและหญิง เจ้าของบ้านเกิดปีมะเสง ห้ามตั้งหิ้งพระบูชาหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ เพราะจะส่งผลให้คนในครอบครัวมีความยุ่งยากที่สุด จนหาความสงบสุขไม่ได้ เจ้าของบ้านเกิดปีมะเมีย ห้ามตั้งหิ้งพระบูชาหันหน้าไปทางทิศใต
ออกไปข้างนอกสิลูก
้ จะส่งผลให้เกิดเรื่องราวอัปมงคลขึ้นภายในบ้าน
ออกข้างนอกก่อน
เจ้าของบ้านเกิดปีมะแม
ออกไปข้างนอกก่อนออกไปนั่งเล่นข้างนอกก่อน
ห้ามตั้งหิ้งพระบูชาหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้
อืม
เพราะจะส่งผลให้ครอบครัวเกิดเรื่องร้ายแรงขึ้นอย่างไม่คาดฝัน เจ้าของบ้านเกิดปีวอก ห้ามตั้งหิ้งพระบูชาหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้
ออกไปนั่งเล่นข้างนอกก่อน
เพราะจะส่งผลให้เกิดเรื่องร้ายๆกับสมาชิกเพศชายในครอบครัว เจ้าของบ้านเกิดปีระกา ห้ามตั้งหิ้งพระบูชาหันหน้าไปทางทิศตะวันตก เพราะจะทำให้ความทุกข์โศกมาเยือนครอบครัวจนต้องร้องไห้อยู่เสมอ เจ้าของบ้านเกิดปีจอ ห้ามตั้งหิ้งพระบูชาหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เพราะจะส่งผลร้ายให้สมาชิกในครอบครัวอย่างมากถึงขั้นเสียชีวิตได้ เจ้าของบ้านเกิดปีกุล ห้ามตั้งหิ้งพระบูชาหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เพราะจะส่งผลให้เกิดเรื่องร้ายๆในครอบครัวอยู่ตลอด เสียเงินเสียทองขึ้นโรงขึ้นศาล ได้หลักการจัดหิ้งพระแบบง่ายๆกันไปแล้ว ก็ลองตรวจเช็คดูนะว่าเราวางถูกต้องแล้วหรือยัง วิธีทำสมาธิแบบง่ายๆ ทำสมาธิเพื่อให้จิตสงบมีพลัง มีประโยชน์ในปัจจุบัน คือทำให้ใจสบายคลายทุกข์ หนักแน่นมั่นคง อารมณ์แจ่มใส ความจำทำงานมีประสิทธิภาพ สุขภาพดี นอนหลับสบาย เรียนหนังสือเก่ง ที่สำคัญคือได้บุญ วิธีนั่งสมาธิ ให้นั่งขัดสมาธิ คือ ขาขวาทับขาซ้าย นั่งตัวตรง หลับตาเอาสติมาจับอยู่ที่สะดือ ที่ท้องพองยุบ เวลาหายใจเข้าท้องพอง กำหนดว่าพองหนอ ใจนึกกับท้องที่พอง ต้องให้ทันกัน อย่าให้ก่อนหรือหลังกัน
ออกไปข้างนอกเลยลูก
หายใจออกท้องยุบ กำหนดว่ายุบหนอ
ออกไปข้างนอกก่อน
ใจนึกกับท้องที่ยุบ ต้องทันกัน อย่าให้ก่อนหรือหลังกัน
ออกไปข้างนอกก่อนออกไปนั่งเล่นข้างนอกก่อน
ข้อสำคัญให้สติจับอยู่ที่พองยุบเท่านั้นอย่าดูลมที่จมูก
อืม
อย่าตะเบงท้อง ให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่า ท้องพองไปข้างหน้าท้องยุบมาข้างหลัง
ออกไปนั่งเล่นข้างนอกก่อน
อย่าให้เห็นเป็นไปว่า ท้องพองขึ้นข้างบน ท้องยุบลงข้างล่าง ให้กำหนดเช่นนี้ตลอดไปจนกว่าจะถึงเวลาที่กำหนด เมื่อมีเวทนา เวทนาเป็นเรื่องสำคัญที่สุด จะต้องบังเกิดขึ้นกับผู้ปฏิบัติแน่นอน จะต้องมีความอดทน เพื่อเป็นการสร้างขันติบารมีด้วย ถ้าผู้ปฏิบัติขาดความอดทนเสร็จแล้ว การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนั้นก็ล้มเหลว ในขณะที่นั่งหรือเดินจงกรมอยู่นั้น ถ้ามีเวทนาความเจ็บปวด เมื่อย คันเกิดขึ้น ให้หยุดเดิน หรือกำหนดพองยุบ ให้เอาสติไปตั้งไว้ที่เวทนาเกิด และกำหนดไปตามความเป็นจริงว่า ปวดหนอ ปวดหนอ เจ็บหนอ เจ็บหนอ เมื่อยเมื่อย คันหนอ คันหนอ เป็นต้น ให้กำหนดไปเรื่อยๆ จนกว่าเวทนาจะหายไป เมื่อเวทนาหายไปแล้ว ก็ให้กำหนดนั่งหรือเดินต่อไป จิตเวลานั่งหรือเดินอยู่ ถ้าจิตคิดถึงบ้าน คิดถึงทรัพย์สิน หรือคิดฟุ้งซ่านต่างๆนานา ก็ให้เอาสติปักลงที่ลิ้นปี่ พร้อมกับกำหนดว่า คิดหนอ คิดหนอ คิดหนอไปเรื่อยๆ จนกว่าจิตจะหยุดคิด แม้ดีใจ เสียใจ หรือโกรธ ก็กำหนดเช่นเดียวกันว่า ดีใจหนอ ดีใจหนอ เสียใจหนอ เสียใจหนอ โกรธหนอ โกรธหนอ เป็นต้น